สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูของสวยๆงามๆโอ้โหเห็นแล้วคันนี้แล้ว ผมนี่อดรีวิวไม่ได้เลยคู่เนี้ย เนี่ยแต่ที่เด็ดอยู่คันนี้นะ ที่เด็ดตรงไหนรู้ไหม เดี๋ยวพาไปดูมาดูนี่ มาดูนี่คันนี้ยูโรห้า แต่คันนี้ก็เด็ดเหมือนกันเด็ดตรงแชสซีเครื่องหัว แต่คันนี้ที่เด็ดที่สุด ได้หมดทุกอย่าง เจ โอ ห้า อี เจ โอ ห้า อี ดูสภาพเครื่องโอ้โห สุดจัด นานๆจะได้เห็นรถแบบนี้ดูโอ้ย ปวดท้องขี้หรือเปล่าวะขนลุกเลยอะดูอะโอ้รถอะไรมาสวยแท้ ไอหัวนี่มันยังไม่ได้ล้างไม่เป็นไรมันไม่ผุหรอก แต่เครื่องมันเนี่ยดูเนี่ย ดูอะ ดู เครื่องไหม ว้ายเครื่องรถมันสวยครับแค่วะ ดูเชสซีทีนี้เชสซีดู โทรศัพท์เครื่องนี้ซื้อมา เกินครึ่งแสนแน่นอน ตาคุณเห็นยังไงโทรศัพท์ผมก็เห็นแบบนั้นเลย นะเชสซีเต็ม นี่ดูเลย ชัดแจ๋วซูมยังไงก็ชัดครับโทรศัพท์ ไม่ต้องเป็นห่วง เสื้อเพลาตัวนี้นะครับมันไม่สวยนะ นี่เขาให้ตัวสำรองมาตัวนี้ นี่ ให้สำรองมาตัวนี้ครับ สวยกิ๊บแน่นอน นี่ เห็นไหม ไม่ต้องห่วง เฉพาะว่าเสื้อเพลาไม่สวยก็เปลี่ยนเสื้อเพลาให้ครับไม่ต้องห่วง นะครับนี่เสื้อเพลาดุมเบรกไม่สวยใช่ไหมเอานี้ยกทิ้งเลยเอาเฉพาะลูกเฟืองท้ายอย่างเดียวเพลาข้างก็ออกนะครับ นี่เพลาข้างเอาออกด้วยเลย เปลี่ยน เอาไปทำรถวิ่งล่องนะรถยาวๆอย่างนี้นะอย่าเอาไปตัดทำดัมนะเสียดายโคตรเสียดายเลย นะครับใครที่อยากได้รถดัมไม่แนะนำเครื่อง ห้า อี นะครับใครอยากได้รถดัมแนะนำเครื่อง เจ็ด อี ข้อดีอ่ะผมจะบอกเลยสูตรบอกสูตรบอกความลับเลย ง่ายๆทำไมรถ เจ็ด อี มันถึงขายดีนะ เครื่อง เจ็ด อี ห้า สูบอ่ะ หนึ่ง มันไม่ตรงรุ่นบ้านเรา สอง นะครับราคามันถูก นะ ข้อสามแรงอัดดีประหยัด แต่ มันก็มีข้อเสีย ก็คือถ้าเกิดคุณเอาให้ใคร remap ที่ ไม่ใช่คนที่เข้าใจเรื่องรถดินอ่ะรถดำอ่ะ คุณจะเปลืองควันดำไม่มีแรงเครื่องร้อน มาพร้อมกันเลย หลายคนร้านหลายๆร้านหลายๆอู่ เอาไป remap กับช่างเขาคิดแค่ สี่พัน ห้าพัน บอกเขาทำแพง อุ้ยช่างทำไมทำแพง ไปซื้อเครื่องมา remap เอง ไอ้ remap ดีๆเราไม่ได้ว่าหรอก ไอ้แค่ไปยกหัวฉีดตัดระบบท่อ อี จี อาร์ ออก ยกหัวฉีดเนี่ยคุณยกหัวฉีดขึ้นเพื่อปล่อยน้ำมันลงไป ปล่อยน้ำมันให้มันท่วมลงไปแต่คุณไม่ดันรางช่วย ที่จริงการเขียนกราฟก็ง่ายๆยกหัวฉีดดันรางมันต้อง ทำพร้อมๆกันแต่ บางอู่บางร้านนะครับซื้อเครื่องมาทำเอง อันนี้ประสบการณ์ตรงจากผมก็คือ ลูกค้าโทรมาบอกรถผมควันดำแต่รถไม่วิ่งมันจะวิ่งได้ยังไงครับผมถามหน่อยคุณไปยกหัวฉีดขึ้นเนี่ย ยกหัวฉีดขึ้นเพื่อที่จะให้มันปล่อยน้ำมันลงไปท่วมเนี่ย นะ แรงดันในรางเนี่ยมันน้อยนิดเดียวคุณไม่ทำให้มัน balance อ่ะ มันไม่ฉีดเป็นฝอยแต่มันดันออกเป็นเม็ด ดันลงไปท่วมออกไป อ่ะคุณคิดเอาดิว่า อ่า เครื่องของคุณอ่ะขมงเขม่าติดออกมาตามทงตามท่อดำไม่มีแรงเครื่องร้อน นะครับ คิดเอาง่ายๆนะ แนะนำให้เอาไปทำรถล่องนะครับคันนี้รถล่อง เจ โอ ห้า อี ประหยัดตรงรุ่น นะเพราะถ้าถ้าเกิดรถล่องเนี่ยมันจะตรงรุ่นบ้านเรา พอเวลาคุณไป เสียที่ไหนคุณก็เข้าศูนย์ที่จังหวัดนั้นก็ได้แต่ไม่ใช่ว่ารถ เจ โอ ห้า อี เนี่ยมันจะ ไม่มีนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะ ได้ยกประเก็นฝาสูบนะครับประเก็นฝาสูบ ศูนย์ศูนย์บ้านเราอ่ะมันจะมีหกสูบสี่สูบใช่ไหม อ่า ห้าสูบไม่มี ถ้ารถคุณไปเสียห้าอ่า เจ็ด อี เนาะ ไปเสียคุณก็ต้องรอวันหนึ่งเพื่อที่จะสั่งอะไรมา หรือบางที่ที่มันเป็นเมืองที่เจริญมันก็มี แต่ถ้าเป็นเมืองที่ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่คุณก็ต้องรอวันหนึ่ง กว่าของจะไปถึงแต่ถ้าเป็นพวกนี้มันก็จะมีเลยเพราะว่าตรงรุ่นบ้านเรา แนะนำให้ทำรถล่องนะครับหนึ่ง มันเป็นหม้อน้ำหม้อน้ำใหญ่หม้อน้ำหม้อน้ำใหญ่อะ ถ้าเป็น เจ็ด อี มันจะเป็นหม้อน้ำเล็กถ้าเป็นหัวตอนเดียวนะมันจะเป็นหม้อน้ำเล็ก อุ้มลมยาวๆหม้อน้ำเล็กๆอ่า แต่ถ้าเป็น เจ โอ ห้า อี เนี่ยมันจะเป็นหม้อน้ำใหญ่เครื่องมันสั้น นะครับมันก็จะเหมาะวิ่งล่องนะทำความสะอาดง่าย รักษาดูแลรักษาง่ายนะครับตัวนี้มันจะเป็นรถช่วงยาว ปกติเดิมทีมันจะเป็นรถถุงลม เป็นรถถุงลม ชุดทรงชุดซีนะครับมีถลอกปอกเปลือกนิดหน่อยไม่เป็นไร นะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณจะไปทำรถสไลด์ก็ได้ คุณอยากได้ช่วงล้อช่วงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตอนเนี้ยทำไปเลยเพราะว่ารถมันยังไม่ทำทะเบียน
ทำที่นอน
นะครับรถมันรถมันยังไม่ทำทะเบียน นะคุณเอาไปทำเลย พอ พอคุณ ทำทะเบียนเสร็จแล้วคุณจะไปเลื่อนเนี่ยคุณต้องเสียค่าเขียนแบบใหม่อีกนะ สามสามหมื่นห้า แต่ผมแนะนำถ้าจะทำเลื่อนช่วงตอนเนี้ยทำไปเลย นะครับ ถ้าทำทะเบียนอ่ะคุณซื้อหัวหัวเจ็ดซีไปอ่ะ คุณทำทะเบียนทีหลังก็ได้โทรมาหาผม บอกท๊อปแท๊ปผมต้องการทำทะเบียนได้ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานผมอ่ะวิ่งมาวัดรถให้ที่บ้านเลย มันถึงจะแม่น วัดจากช่วงนั้นมาถึงตรงที่คุณเลื่อนตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ บางคน บอกเอ้ยผมเลื่อนห้าเมตรห้าสิบ พอเอาเข้าขนส่งจริงๆห้าเมตรห้าสิบสาม ห้าเมตรห้าสิบสองเลื่อนไปปุ๊บเขาคิดเลยสามหมื่นห้าช่วงล้อไม่ตรง นะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบไม่ชัวร์ถ้าอยากจะให้ชัวร์คุณทำให้มัน กระบะยังไม่เสร็จไม่เป็นไรคุณเลื่อนช่วงล้อให้มันเสร็จเดี๋ยวผมวิ่งไป ไปวัดช่วงล้อให้นะครับเอาชัวร์ๆนี่อีกตัวหนึ่ง เจ โอ เจ โอ เจ็ด อี นะครับสวยเหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเชสซีไม่เต็มนะ นี่เชสซีไม่เต็ม นี่นะครับจะเลี้ยวไป ตัวนี้เลี้ยวไปเหมาะเอาไปทำรถดำ นี่คือตัวที่เหมาะเอาไปทำรถดำที่สุด นะครับเชสซีสวย เลี้ยวไป นี่แหละรถดำนะครับ ดูเครื่องเนี่ยคุณมาดูได้เลย เครื่องยนต์สวยๆเลย นะ ผมถึงแนะนำว่าซื้อรถเนี่ยให้ซื้อกับคนที่เขา remap แต่ไม่ได้เข้าข้างเสี่ยจูหรอกแต่ว่าผมเห็นที่ผมเห็นมาการรับประกัน การทำรถให้ลูกค้าส่วนมากคุณไปซื้ออู่ไหนจบที่เสี่ยจู เดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวพาไปดูมันมีปัญหายังไงเดี๋ยวพาไปดูคันนี้สวยมากครับ มาดูตัวจริงได้จะไม่สตาร์ทนะเพราะผมก็รีบ นะครับ มาดูตัวจริงเอาไม่ยกหัวด้วย อันนี้แอร์รูฟอย่างดีเลยภายในสีดำ สวย รีบมาดูเอานะ ใครอยากได้ก็รีบมาดูเอาไฟ ซีนอนคันนี้คันนั้นไฟซีนอนเหมือนกัน นี่พามาดูปัญหาถ้าเกิดคุณซื้อรถกับคนที่ remap ไม่เป็นคุณจะมาเจอปัญหานี้ นี่นี่เอาไปทำรถดำทรงนี้นี่สวยนี่ นี่นะครับสวย เหมือนรถออกห้างป้ายแดงเลย สวย สร้างนิด คือตัวแก่คือตื่น หูแวบ่ ฮะเมียยิกหูดูเตะ คือเอิ้นซื้อก็สะดุ้ง
ครบเดือนแล้วคิดว่าผู้สาวแล้ว
แม่นบ่
เอออยู่สิ้นเดือนแล้ว เจ๊งดิเจ๊งดิสิ้นเดือนนี่สามสิบ
ไปยังก่อนสิ้นเดือนยังก่อน
สิ้นเดือนคิดว่าผู้สาวแล้ว
สิไปไสอีก
หาผู้สาวสิ
อยู่ไสอีก
ชลบุรีหมดแล้วมัน
โอ้เขาไปงานบุญสิไปงานน้ำเขาสิบ่นี่
เออ
สมเบี้ยเอ้ย
สามมือสี่มือ
เห็นหีดีก็ราชการตัวนี้ไหม นี่แหละเขาว่า จบที่เราเบาที่สุด <laughs> กระเป๋าเบากลับมาแท้เจ้า เออ อ่ะ
มาไปซื้อเบียร์ไปเลย
นี่นี่ปัญหาเสี่ยจูมาบอกปัญหาให้ฟัง นี่คือรถที่ซื้อไปแล้วเกิดปัญหา นี่ ถ้าคุณซื้อไปเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ซื้อที่อู่ที่เขาทำ <laughs> นี่ปัญหามันจะเกิดครั้งนี้มันเป็นยังก่อน หัวฉีด
นี่ของโซล่าแบบนี้แทบไม่มีประโยชน์เลย
เออบ่มีประโยชน์เลย
แมนมันต้องมีกระดาษ
มันต้องเป็นกองดักน้ำที่เป็นกระดาษ
กระดาษไม่แมน
ดักน้ำแบบนี้มันคือเป็นกองคล้ายๆกับแลนผ่านซื่อ
ในทานซื้อเอาแต่เศษน้ำมือซื้อ
เออแต่ว่าฝุ่นเข้าไปคือเขา
บ่ได้คุณ คุณเอาไว้เรา
ถ้าซื้อกองดักน้ำจะซื้อแบบนี้มันไม่มีประโยชน์
อืม
ให้ซื้อที่มันเป็นมีกระดาษกองไว้ด้วย
มีมีกระดาษ
เนี่ยคอยเรียกมาคอยก็ไม่ได้เข้าข้างเจ้าหรอกเพราะว่าเวลามาซื้อรถเนี่ยให้ซื้อน้ำคนที่เห็นเหตุเป็น
อืม
เวลาคุณไปมีปัญหาอยู่บ้านนี่อ่ะอย่างไปสกลอย่างไปนครพนมเนี่ยโทรมาถามเสี่ยจูรถผมเป็นนั่นเป็นนี่ก็ยังตอบได้เด่นบ่เจ้าของขายไปเห็นบ่
ตอบได้ตอบได้
แต่ว่าถ้าคุณไปทำที่แบบเขาแบบทำไปเองอ่ะ โทรมาหาเสี่ยจูก็ยกมาเลยครับ <laughs> ยกมาเลยครับนี่เหมือนเขายกมาเนี่ย
ดูยังมาก่อน เราไม่รู้สาเหตุไง
เออเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำไง ก็ได้แต่ขึ้นสไลด์มาใช่ไหม
อะไรมา
ก็เสียค่าน้ำมันเสียค่าสไลด์ไปแต่ถ้าเสี่ยจูทำไปเนี่ยก็พอจะเออโทรบอกได้ว่าตัดสายตัวนั้นตัดสายตัวนี้เห็นปะยังเจ้าลืมเหตุไปเห็นปะเออ
แมนแมน ได้แก้ปัญหาทางโทรศัพท์ได้
อืมทางโทรศัพท์ได้แต่ถ้าไปทำมาจากที่อื่น
แมน สองสองตั้งโทรศัพท์เลยเออ
แต่ถ้าไปทำไปซื้อจากที่อื่นมันก็อย่างว่าแหละไม่ได้ว่าร้านอื่นหรอกแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำไป เออ นะ บางร้านเพิ่งก็ เอาง่ายๆเนาะ ซื้ออ่าเครื่อง remap มาก็ยกหัวฉีดอย่างเดียวตัดถอยเสียอย่างเดียว
รอยเสียงเดียว
เออควันดำปื้อๆบ่มีแห้งคอยเห็นหลายทั่วมา
กระดับปื้อ ไม่รุ่นไม่รุ่นอย่าได้เป็นคนดำ
เออควันดำอย่างเดียวแต่ไม่มีอันนี้ไม่ได้โจมตีหรอกแต่ว่าปัญหามันมีทุกวันที่โทรมาปรึกษาน่ะ ผมก็เลยว่า ไอ้รถดีไม่ดีมาดูเอาแต่ว่าซื้อกับคนที่ทำดีกว่า เออกับคนที่เขาทำเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาแก้เอามาแก้แล้วเนี่ยเอามาจากไสเลยนี่
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเออ
อืม
เก่าแล้ว
เราก็รถมาจากอันนั้นเดมุกดาหารในขั้นนั้นมาไป
มูลอาหารเอาสองคันแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแมนเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วบ่ ใส่ย่านแม่มา
พยานแม่มาเสร็จเรียบร้อยสองคัน
นั่นแหละ นี่แหละประเด็น
อืม
ยังไงก็จบที่เสี่ยจูเหมือนเดิมไหม ก็เขามีทุกอย่างนี่มาดูนี่เครื่องทำอยู่นี่บอกอะ
เลือกได้แล้ว
เนี่ยเครื่องเช็คหัวฉีดฉีดอ่า หัวฉีดมีทุกอย่างนะรถคุณมีปัญหาเรื่องหัวจงหัวฉีด นี่มีหมดเลยนี่ เจ้าเหมียนโซล่าดิของมันนี่นี่มีหมดเลยนี่
ทำที่นอน
มีหมดเลย คุณจะอาจจะไปซื้อหัวฉีดใหม่ต้นละหมื่นสองหมื่นอยู่นี่ต้นละสองพันหาพันหาสองพัน มีให้เลือก
สองพันห้าเออ
หลายราคาสองพันห้าสามพันห้ามีหมด
สองโล เอานี่จะเอาอะไรนี่เครื่อง
อืมมีเครื่องมีอะไรด้วย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ